ร้านแม็กมอไซค์นะครับวันนี้พาทุกคนมาดูรถบ้านเข้าใหม่กันกับเจ้า Yamaha Xsr นะครับผมซึ่งคันนี้จะได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง และสภาพตัวรถเนี่ยบอกเลยว่าใหม่มากๆนะคันนี้รถค่อนข้างที่จะสวยงามเลยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสภาพตัวรถโดยรวมของเขานะครับเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับผมรถคันนี้นะครับสภาพโดยรวมเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะเดิมๆเลยมีเปลี่ยนมาแค่กระจกมองข้างนะครับซึ่งจะเป็นแบบว่าใต้แฮนด์นะครับเอาไว้เวลาแบบมุดเข้าเมืองหรืออะไรเงี้ยนะครับมันจะทำได้ง่ายนั่นเองในเรื่องของไฟหน้าตัวนี้จะได้เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะความสว่างเขาจะเป็นแสงสีขาวบังโคลนด้านหน้าอะไรต่างๆโดยรวมถือว่าสวยงามนะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนิดๆหน่อยๆนะครับส่วนยางรถเนี่ยทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับยังเป็นยางเดิมๆดอกหนาๆสวยงามแบบนี้ส่วนจานเบรกนะครับทั้งหน้าและหลังเนี่ยจานเนี่ยค่อนข้างจะเนียนสวยงามเลยแล้วก็ต่อมาในเรื่องของแผงรังผึ้งนะครับตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะใหม่เอี่ยมเลยไม่มีรอยบูบี้ที่เกิดจากหินดีดหรืออะไรพวกนี้นะคอท่อรถนะครับดำสนิทสวยงามตามที่เห็นแล้วก็ให้ดูตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือถังน้ำมันนั่นเองเห็นไหมถ้าเราดูในเรื่องของสีสันเนี่ยจะเห็นได้ว่าสีตัวรถเขาค่อนข้างที่จะใหม่มากๆนะครับผมไม่มีรอยถลกถลอกที่เกิดจากการล้มหรือว่าชนเลยในเรื่องของด้านหลังเองเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟท้ายยังมีติดอยู่ครบนะครับและสิ่งที่ผมชอบนะครับสำหรับเจ้า Yamaha Xsr ก็คือเจ้าเบาะนุ่มๆคันนี้นั่นเองนะมันทำให้เราเนี่ยเวลาขับขี่นะครับนั่งได้สบายนั่นเองตัวเบาะอันเนี้ยเขายังเป็นเบาะเดิมๆอยู่นะครับแล้วก็ต่อมาโซ่สเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยยังตึงๆได้ใหม่แบบนี้นะครับผมอ่ะบอกเลยว่าใครได้รถคันนี้ไปนะครับค่อนข้างที่จะคุ้มแน่นอนนะเพราะว่าคุณจะได้รถที่สภาพดีสวยงามแบบนี้นะครับผมอยากให้ดูนี่สีของเครื่องยนต์นะครับสีที่มันเป็นเนื้อเหล็กเนี่ยเห็นได้เลยว่าตัวสีเนี่ยค่อนข้างจะสะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็ลองดูตรงนี้เห็นไหมพวกน้ำยาระบายความร้อนอะไรต่างๆเนี่ยตัวถังพักเขาเองเนี่ยนะครับสีสันยังแบบสดสวยงามอยู่เลยนะครับผม คราวนี้มาดูด้านบนกันบ้าง จะเห็นว่าสติกเกอร์นะครับยังติดอยู่ครบแบบนี้นะครับให้เห็นได้แบบชัดแจ๋วเลยนะครับผมแล้วก็กุญแจคันนี้นะจะมีมาเพียงแค่ดอกเดียวนะครับกับ book service ของเขานะครับที่มีมาให้นะครับผมเดี๋ยวเรามาเดาเลขไมล์กันดีกว่าว่าคันนี้เลขไมล์วิ่งไปกี่กิโลนะครับอ่านี่เปิดให้ดูก่อนเลยนะครับว่าคันนี้วิ่งไปกี่กิโลนะนี่ตัวหน้าจอเนี่ยสามารถจับทริปบอกค่าอะไรต่างๆได้ด้วยนะเวลาก็ยังบอกได้ความเร็วที่เป็นอ่าบอกเอ่อเรื่องของเอเวอเรสต์ความเร็วได้อัตราการกินน้ำมันอะไรแบบนี้บอกได้หมดและเลขไมล์คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ สามพันสองร้อย กว่ากิโลเท่านั้นตำแหน่งเกียร์มีบอกมาให้รอบเครื่องยนต์มีบอกมาให้นะครับเรียกได้ว่าออปชั่นของหน้าจอเขาเนี่ยมีมาให้ครบหลากหลายนั่นเองแล้วลองดูนะครับนี่แผงสวิตช์ไฟอะไรต่างๆเนี่ยเห็นไหม ชัดเจนแบบนี้เลยนะครับผมรถเนี่ยบ่งบอกได้ถึงความแบบว่าเจ้าของดูแลมาดีนั่นเองคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับอันนี้คือเครื่องเย็นๆเลยนะ นี่สตาร์ทมือติดง่ายๆในครั้งเดียวทีเดียวแบบนี้นะครับเสียงท่อเดินเบานิ่งๆนี่ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะมาไล่เช็คกันในเรื่องของระบบไฟตัวรถกันหน่อยไฟคันนี้เขาจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับอ่านี่อันนี้เปิดไฟต่ำอยู่ไฟสูง สูงต่ำสามารถทำงานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวในแต่ละข้างนะครับผม นี่แบบนี้อ่ามาดูด้านหลังกันบ้าง นี่ตัวไฟเลี้ยวนะครับไฟท้ายฝั่งนี้ติดนะครับ รุ่นเนี้ยมันเสียดายอย่างหนึ่งนะมันไม่มีไฟฉุกเฉินมาให้จากโรงงานนะครับอ่านี่ถ้ามีมาให้จากโรงงานเนี่ยครบเลยนะครับเพราะว่าตัวสวิตช์พาร์ทไฟเนี่ยเขาก็มีมาให้นะนี่อันนี้เป็นสวิตช์พาร์ทไฟนะครับพาร์ทไฟก็คือแบบขอไฟสูงแบบนี้นะครับอ่านี่สามารถกดแบบนี้เพื่อขอทางได้นะครับเสียอย่างเดียวขาดแค่ตัวไฟฉุกเฉินเท่านั้นเองคราวนี้เราจะมาลองฟังเสียงท่อเสียงเครื่องกันหน่อย นี่เสียงเครื่องยนต์อะไรต่างๆเดินเบานิ่งๆแบบนี้นะครับอ่ะลองเบิ้ลกันสักนิดนึง ลองดูจากด้านบนตอนที่บิดหน่อย เครื่องยนต์นะครับเสียงเงียบนะครับแล้วก็บิดคันเร่งอะไรต่างๆเนี่ยติดตามมือตามที่เห็นเลยนะครับผมก็ดับเครื่องยนต์สามารถดับได้จากสวิตช์แดงตรงนี้เลยนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าใครซื้อไปนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะเพราะว่ารถเนี่ยค่อนข้างจะสวยงามนะครับผมแล้วก็ตัวรถเรามีการตรวจสอบเช็คสภาพให้หมดเรียบร้อยแล้วว่ารถซื้อไปไม่ต้องเก็บงานไม่ต้องซ่อมไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรื่องน้ำมันเครื่องเนี่ยเรามีการเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายส่วนเรื่องเอ่อการรับประกันนะครับคันนี้เรามีการรับประกันเครื่องยนต์ให้อีกสามสิบวันไม่จำกัดระยะทางนะแล้วก็มีการรับประกันเกี่ยวกับการโอนให้ว่าซื้อไปต้องโอนชื่อได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนถ้าเกิดซื้อไปเนี่ยโอนไม่ได้เอารถกลับมาคืนได้เลยนะครับผมรับซื้อคืนให้เต็มจำนวนที่ลูกค้าซื้อไปนั่นเองแล้วก็ต่อมานะครับทางร้านเราเนี่ยยังมีบริการจัดส่งรถให้ทั่วประเทศไทยพร้อมรองรับการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านของลูกค้าด้วยอยากให้เราจัดส่งที่ไหนสามารถแจ้งเข้ามาได้แล้วก็ทางร้านเราเนี่ย ยังให้ลูกค้านะครับเข้ามาดูรถคันจริงได้ที่หน้าร้านนะครับสามารถเข้ามาได้เลยที่ซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดมาไม่ถูกโทรหาได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับแล้วก็ทางร้านเรายังให้บริการรับซื้อขายเปลี่ยนเทิร์นรถมอเตอร์ไซค์มือสองทุกรุ่นใครมีรถมอเตอร์ไซค์รุ่นไหนอยากจะเปลี่ยนกับเจ้า Yamaha Xsr คันนี้ของเราหรืออยากจะขายนะครับก็สามารถส่งรูปรถเข้ามาดูกันได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ เอ็ม ซี หนึ่งสามสามหนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผมก็สามารถส่งรูปรถเข้ามาประเมินราคาซื้อขายกันก่อนได้นะครับและก็สุดท้ายนี้นะครับหากใครอยากจะได้ รถมอเตอร์ไซค์มือสองที่คุณภาพดีนะครับและซื้อขายกับร้านที่ไว้วางใจได้ฝากกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องนี้กันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคลิปการรีวิวรถมอเตอร์ไซค์มือสองของที่ร้านเรานั่นเองนะไงวันนี้ก็ขอฝากเจ้า Yamaha Xsr คันนี้เอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันด้วยนะครับขอบคุณครับ